อือ วิ่งออกวิ่งออก
ออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว พาพี่น้องมาเบิ่ง อาการงัวใกล้คลอด นะครับแม่ งัว ตัวนี้ได้ลูก สี่ห้าตัวล่ะ ตัวนี้ก็ผสม พ่อพันธุ์ ซี วาย หนึ่งสองสองนะครับ ซี วาย หนึ่งสองสองครบกำหนด มื้อคลอด วันที่ยี่สิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดเกินมาแปดมื้อ นะครับมื้อนี้มีอาการ ผิดปกติ นั่นก็คือฮ้องแต่เช้านะครับฮ้อง ฮ้องคืองัว คืองัวขึ้นคืองัวอยากสิทับ แต่ว่าเป็นเป็นกำหนดที่ ที่คลอดแล้วนะครับนมก็ไข่ สะโพก ก็ยุบ นะครับอาการงัวสิออกลูกนั่นล่ะแต่ว่ามันฮ้อง ก็ถือว่า แปลกๆอยู่ เพราะโคโตส่วนมากที่ออกคลอดมามันก็ บ่ค่อยฮ้องนะแต่ว่ามันสิเจ็บ ท้องมันก็สิยกหางมันตัวนี้ก็หางก็บ่ทันเจ็บ น้ำย้วยน้ำย้วยก็บ่ทันออกหลายนะครับมีออกอยู่แต่หากบ่หลาย ถือว่าอาการ ผิดปกติแหน่จักเล็กน้อย นะครับถ้าพี่น้องถ้ามาเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้มันสิคลอดบ่เกินมาแปดมื้อแล้วครับ มื้อนี้มื้อมื้อวันที่แปดกำหนดเพิ่นก็คือวันที่ยี่สิบมิถุนา มื้อนี้ยี่สิบแปดมิถุนา อาการก็ กระวนกระวายนะครับมื้อนี้กระวนกระวายฮ้อง หม้อม่อๆอยู่แต่เช้านะครับพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่า สิคลอดบ่มื้อนี้ นะกระวนกระวายนอนนะครับนอนอยากนอน นอนละ กระวนกระวายนอน โอ้ยเจ็บท้องเจ็บท้องบ่ ตอบดูเจ็บท้องบ่ ได้ลูก ห้าโตหกโตนะครับประมาณห้าโตถึงหกโตนี่ครับ ตัวนี้ก็ ผสมครบกำหนดคลอด ให้ลูกงามนะครับงัวตัวนี้ให้ลูกงาม มาลุ้นนำกันว่ามื้อนี้สิคลอดบ่นี่คืออาการ <coughs> งัว น่าจะใกล้คลอด นะครับน่าจะใกล้อาการงัวใกล้คลอด ผู้ใดรู้ ผู้ใดมีประสบการณ์ ในเรื่องของงัวใกล้คลอด ครับ มาแชร์ประสบการณ์กัน นั่นนะอาการ เจ็บท้องน่าจะเจ็บท้อง เพราะมันปากบ่ได้จักสิว่าจั่งใดเนาะ อาการมันแปลกๆว่าเจ็บท้อง แต่ว่าน้ำย่วยบ่ออกหลายนะครับน้ำย่วย ธรรมดาน้ำย่วยมันสิ ออกหลายช่องคลอด ก็สิเปิดแต่นี่ช่องคลอดบ่ทันเปิดนะครับน้ำย่วยก็บ่ทันออกปานใด แต่ว่าเกินมาแปดมื้อ มันเกินมาหลายพอสมควรเกินมาแปดมื้อ น้ำย่วยก็บ่ทันออกหลาย แต่นมไข่ใหญ่ ครับเบ่งแล้ว <coughs> เบ่งแล้วครับเบ่งแล้วเบ่งแล้ว เบ่งแล้วครับ เบ่งแล้ว อาการ เบ่งแล้วเบ่งแล้ว เบ่งแล้วพี่น้องเบ่ง เบ่งมาผงเยี่ยวครับผงเยี่ยวผงเยี่ยวมาแล้วผงเยี่ยวมาแล้ว ผงเยี่ยวมาแล้วพี่น้อง สดๆเลยครับสดๆเลย อาการ แบบ มาจาก อยากคลอดแล้วผงเยี่ยวออกมาแล้วครับผงเยี่ยวโผล่ออกมาแล้ว <coughs> เยี่ยวออกมาแล้ว เบ่งออกเบ่งออก สดๆเลยครับของแท้ น่าจะ อยากคลอดแล้ว เกินมาแปดมื้อพี่น้อง เกินกำหนดแต่ว่าก็อยู่ใน ขอบเขตของเพิ่นอยู่ดอกบวกลบ บวก ลบ ลบห้าบวกเจ็ดอิหยังประมาณนี้ครับ ลุกขึ้นมา เบ่งออกเบ่งออก เบ่งอีกแล้วพี่น้อง แต่น้ำย่วยบ่หลายนะน้ำย่วยบ่หลาย อาการงัว แต่ซุโตที่เคยออกส่วนมากน้ำย่วยก็สิย่วยมาเต็ม แต่ตัวนี้น้ำย่วยบ่ค่อยมี น่าจะผิดปกติแหน่อยู่ คิดว่า เบ่งออกเบ่งออก เบ่งแล้วพี่น้องเบ่งเบ่งเบ่งมา เบ่งแล้วเบ่งแล้ว บ่ต้องอายเราเด้อเบ่งเลยเด้อ
ว่าคันออกแต่เหี่ยวนั่นดิ
เบ่งเลย
เออตีนเพิ่นยงเยกยงเยกอยู่
เห็นเห็นตีนแล้วบ่
บ่ในดากมัน
อ๋อหันก็เห็นอยู่เห็นตีนออกมาอยู่ เอาไปใหม่อีก มันนอนท่านี่แล้วหัน ผู้ใดบ่เคยเห็นมาเบิ่งเด้อบัด หลายคน เลี้ยงงัวเลยแต่บ่เคยเบิ่งบ่เคยเห็น อันนี้ ของแท้เลย เดี๋ยวเบิ่งเหี่ยว เบ่งมาบ่ต้องอยากอายเฮา เบ่งออกเบ่งออกเบ่งอื้อ อื้อ อื้อ เบ่งมาอื้อ อื้อ อื้อเบ่งออกเลย อื้อ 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 เบ่งมาลูกเบ่งมา อื้อ เบ่งมา อื้อของแท้เลยพี่น้อง ตีนโผล่แล้ว สองข้าง ขาหน้าโผล่แล้วครับ เห็นตีนโผล่มาแล้ว หลังจากที่ เจ็บท้อง โผล่มาสองข้างแล้ว โผล่มาสองข้างแล้ว มาแล้วโผล่มาแล้ว สีบ่ค่อย ตีนสีบ่ค่อยเข้ม โผล่มา ลุกยังไหว โผล่แล้วตีนโผล่แล้ว เห็นดังแล้วเห็นดังดังโผล่แล้วดังโผล่แล้ว เบ่งออก โผล่มา เบ่งเบ่ง เห็นลิ้นมันล่ะ เห็นลิ้นตะยะละ เบ่งมากับพี่น้องเบ่งมา ออกมา ออกมาแล้วออกมาแล้ว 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 มาอือ อือเบ่งมาอือ อือ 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 อือเวียงมา อือ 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 เวียงมา อือ มีการพักมีแห้งอีก อือ มึงพี่น้องเบิ่ง บ่ทันรู้ว่าเป็นตัวเถิกตัวแม่ มันยังบ่ทันขยับอยู่ ยังเมื่อยอยู่ บ่ทันรู้ว่าเป็นตัวเถิกตัวแม่แม่มันสิลุกแล้วลุกแล้วคือหลุดออกโผเลย เบิ่งลุ้นนำกันครับ ลุ้นกันพี่น้อง ว่าสิเป็นตัวเถิกหรือตัวแม่ เนี่ย มาได้ครึ่งโตละ แม่มันลุกขึ้นนี่ก็ ตกพลิออกเลย ออกมาออกมา ลุกละ อึ๊บ อู้ อีเถิก อีเถิกคือเก่า บ่มีอีปิ
โอ้ยจังแม่นเนาะ
อีเถิกคือเก่า อีเถิกคือเก่าพี่น้อง ออกแต่อีเถิกแต่มีแต่อีเถิก
บ่ว่าคนบ่ว่างัวเนาะ
มันคือสลบตัวเถิก
เหยียบขาได้นั่น
สั่งมึงสั่งมึง ค่อยขึ้นค่อยขึ้น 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 เออ ยืนได้แล้วครับ ยืนได้แล้วล้มล้มจ้างจ้างไว้จ้างไว้เออ ยืนได้แล้วยืนเริ่มยืนได้แล้ว ครับ ตามที่ได้ บอกกับพี่น้องในเรื่องของ งัวมีอาการผิดปกติงัวใกล้คลอดนะครับตั้งแต่เช้ากระวนกระวายร้อง แต่บ่มีน้ำย้วยออก แต่ร้องนะครับก็ส่งเบิ่งคืออาการคืองัวอยากทับ บ่มีน้ำย้วยออกในก้นในดาก อิหยังนะครับแต่ว่าก็ใช้เวลาบ่โดน นะครับแต่ว่าก็ก็ออก ก็ออกออกแล้วก็ออกง่ายนำซ้ำนะครับออกง่ายบ่ยากใช้เวลาบ่โดน ก็เจ็บ ถือว่าแข็งแรงนะครับเป็นตัวผู้ เป็นตัวผู้ เพราะว่ามันเกินมาตั้ง แปดมื้อนะครับกำหนดก็คือวันที่ยี่สิบ ตอนนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับก็ใช้ เกินเวลามาแปดมื้อ แต่ว่าก็แข็งแรงดีปกตินะครับเป็นตัวผู้ตอนนี้กินนมได้ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแลกเปลี่ยน ประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับงัวเจ็บท้องใกล้คลอด ขอบคุณที่ รับชม ทางช่องรัศมีไทยศรีสะเกษ ขอบคุณสวัสดีครับ